กราบสวัสดีทุกท่านที่มีใจรักในการเล่น beyblade ทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมคนเดิมนะครับ Twin bey ครับวันนี้จะทำเกี่ยวกับ beyblade โปรไฟล์กันอีกแล้วนะครับซึ่ง beyblade โปรไฟล์ที่ผมจะมานำเสนอกันในวันนี้นะครับมีชื่อว่า Emperor forneus ครับ Emperor forneus เนี่ยเป็น beyblade สายป้องกันนะครับซึ่งชนะทางสาย Attack นะครับแต่ว่าจะแพ้ทางสาย Stamina นะครับซึ่งคนที่ใช้ Emperor forneus ในจักรวาลของ Beyblade Burst นะครับมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับคนนั้นมีชื่อว่าซูมิเยะฟุบุกินะครับ ฟุบุกิเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์ของคุเรไนชูนะครับตอนที่เขาได้เห็นคุเรไนชูในการซ้อมครั้งนั้นครับเขาก็ได้ ชื่นชมในตัวชู แล้วก็เทิดทูนชูเป็นอย่างมาก แล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์ให้กับชูนะครับ ก็ได้ฝึกกับชูจนเขากลายเป็น blader ที่แข็งแกร่งมากๆฟุบุกิเนี่ยเขาก็มีบทในช่วงแรกๆเยอะนะครับ แต่พอช่วงหลังเขาก็แทบไม่มีบทเลยนะครับ หลังจากที่ไอก้าโหดเกินไปนะครับ จนกลบความเป็นพระรองของมันซะเกลี้ยงเลยนะครับ ก็แทบจะไม่มีบทอะไรในช่วงหลังๆเลยนะครับ ก็ Emperor forneus นะครับ มีอยู่ด้วยกันแค่ร่างเดียวนะครับ ก็คือร่างแรกนะครับ ที่ปรากฏตัวใน Beyblade Burst ภาค Super Z นะครับ มีชื่อว่า Emperor forneus นะครับ ซึ่ง คอมโบที่ให้มานะครับ disc เนี่ยจะเป็น disc 0นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น disc ที่ไม่ได้แย่นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็น disc ที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับ ส่วน driver ที่ใส่มานะครับ จะเป็น หยาดนะครับ ซึ่งหยาดก็ถือว่าเป็น driver ที่ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีนะครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่าถ้าจะโมก็โมได้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าอยากจะโมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนจาก เหล็ก0นะครับ ให้เป็น เหล็ก7นะครับ แล้วก็ใส่ frame bump เข้าไปนะครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะดีกว่านะครับ ส่วน driver อาจจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าอาจจะเปลี่ยนเป็น Unite นะครับ Unite ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับกดไลค์ครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ